แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ยังต้องจับตาอยู่ดูอยู่นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของเคสคลิปเสียงของคุณฟิล์มรัฐภูมิ
อ
กับบอสดิไอคอนผู้ชมจำได้ไหมอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่มาก
เออ ค่ะ
แล้วมันก็มีกระแสข่าวลือ
ว่า
ขีดเส้นใต้ว่าข่าวลือนะคะ ว่าจะมีหมายเรียกหรือไม่ก็เป็นหมายจับเลยนะ
อุ๊ยแรงมาก
ขณะที่ล่าสุดนะคะ ก็มีความเคลื่อนไหวจากคุณฟิล์มรัฐภูมิค่ะเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ
ค่ะ
40 ปีคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะคะ
อืม
เป็นภาพที่เขาโพสต์แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ภาพโพสต์ทำบุญเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เขียนข้อความไว้ค่อนข้างยาว เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังแบบนี้นะคะ บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ผมรักทุกคน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเหมือนกันนะครับ ขอโทษที่ปีนี้เราไม่ได้มากอดมาจับมือกัน และขอบคุณที่ทุกคนเชื่อมั่นในตัวผม ขอบคุณที่มองผมจากที่ทุกคนรู้จัก ไม่ได้ใช้อารมณ์มาตัดสิน อดทนนะครับ น้ำตาของทุกคนมีค่าสำหรับผม อดทนและอย่าร้องกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ผมจะผ่านมันไปเหมือนทุกครั้งที่ผมเจอปัญหา เพราะความถูกต้องและความจริงมีหนึ่งเดียว
อืม
แล้วมันจะกลับมาปกป้องผมทุกครั้ง คิดถึง FF ก็หมายถึงว่าแฟนคลับของฟิล์มนะคะ
อาใช่ค่ะ
คิดถึง FF ทุกคนนะครับ อยากร้องเพลงกับทุกคนแล้วนะคะ
อืม
ก็เนี่ยแหละคุณผู้ชมก็เป็นข้อความที่คุณฟิล์มเขาออกมาพูด ก็อย่างออกมาโพสต์นะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปก็คือว่าความจริงมันจะมีอยู่แค่หนึ่งเดียว ต้องรอติดตามนะคะ
ใช่ ค่ะ
คือในคอมเมนต์นอกจากจะมีพี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็เหล่าแฟนคลับมาร่วมอวยพรวันเกิดแล้วนะคะ หลายคนบอกว่าขอให้ผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างไปได้ คอมเมนต์จากชาวเน็ตบางส่วนก็บอกว่าขอให้คิดดีทำดีแก้ไขในสิ่งที่ควรแก้ไข
อืม
บางคนก็บอกว่าเป็นกังวลเรื่องคดีของคุณฟิล์มแทนจริง ๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนะคะทีมข่าวของเราโดยพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยค่ะก็ไลน์ไปสอบถามเมื่อช่วงเช้าละ
ค่ะ
นะคะ ก็โทรไปให้น้องพลอยดู
ที่ คุณฟิล์มว่ายังไงบ้าง
นะคะ ก็บอกว่าจะขอสัมภาษณ์หน่อยความเคลื่อนไหวเพราะหลายคนก็อยากรู้นะ
อยากรู้ไงเออ
นี่เห็นไหมน้องพลอยดูเนี่ย
อ้าวเขาบอกว่าเดี๋ยวโทรหาพี่แจ๊คใช่ไหม
ใช่นะคะ ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชม อันนี้ก็ข่าวร้อน
ค่ะ อืม
ถ้าคุณฟิล์มรัฐภูมิโทรมาเดี๋ยวเราจะได้ฟังสัมภาษณ์สดๆนะคะ
อา
ว่าไอ้ข่าวลือที่บอกว่าจะโดนหมายเรียกนั้นมันจริงหรือเปล่า
เออ
นะคะ แล้วก็เรื่องราวที่มันแบบไปเกี่ยวพันกับอดีตเจ้าของคลินิกชื่อดังอีกอะไปยืมเงินเขาอะ
เอออันนี้จริงหรือไม่อันนี้ต้องรอดูแต่ที่แน่ๆก่อนหน้านี้คุณฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยเห็นว่ามีข่าว
นะคะ ค่ะ
แอบย่องเงียบไปลาออกจากพรรคพลังประชารัฐเมื่อวันที่15พฤศจิกายนที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่เราก็ฟังแล้วพูดตรงนะเราก็อึ้งเพราะว่า
อืมๆ
ถ้าลาออกแสดงว่าข่าวทั้งหมดทั้งมวลมันมีความเป็นไปได้หรือเปล่านะ
มัน เอ่อ
อันนี้ก็ต้องรอฟังจากคุณฟิล์มอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
อะถ้าคุณฟิล์มเห็นเราผ่านหน้าจอแล้วอยากจะติดต่อกลับมาสามารถโทรกลับมาได้เลยนะคะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ ได้เลยตอนนี้จะได้ฟังสดๆกันเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะโอ้โฮบอกเลยนะว่าตั้งแต่เริ่มต้นรายการมาเนี่ยข่าวร้อนทั้งนั้น
ค่ะ เข้มข้น
ถูกต้อง